ตอนที่ยี่สิบสาม หายไปเลย เงียบหายไปตั้งแต่วันนั้น วันที่ได้ยินฝรั่งน้อยโทรมาอ้อนวอนขอให้กลับไปนอนบ้าน เกือบสัปดาห์แล้ว แต่เสียงแบบหมาหงอยยังติดหูเธออยู่ ป่านนี้เจ้าเด็กจะเป็นยังไงบ้างนะ ลืมกัน หมดรัก move on ไปหรือยัง ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ก็ถือว่าภารกิจเธอสำเร็จ แต่ความสำเร็จครั้งนี้มันเจ็บปวดจัง ไม่ได้รู้สึกยินดีแม้แต่นิดเดียว ภายใต้สีหน้าคล่ำเคร่งกับกองเอกสารบนโต๊ะ มีแต่พีชเท่านั้นที่รู้ว่า กองงานที่สุมกันอยู่นั้น เธอดูมันไม่รู้เรื่อง ไม่มีสมาธิ เพราะใจเธอมันไม่ใช่ของเธอ มันไม่อยู่กับตัว แต่ลอยไปหาอีกคนเสียแล้ว จะกี่วันกี่สัปดาห์ผ่านไป ไม่ได้ทำให้ความร้าวรานลดน้อยถอยลงเลย ความคิดถึงมันทรมานที่สุด และถ้าอีกคนจะกำลังก้าวข้ามผ่านพ้นความรู้สึกคิดถึงกันไปได้ เธอก็ดีใจที่มันจะเป็นแบบนั้น เพราะไม่อยากเห็นรอยยิ้มที่น่ารักนั้น จางหายไป อยากให้หล่อนอยู่ได้ดีโดยไม่มีเธอ แม้ลึกๆการหายหน้าหายเสียง ไร้การติดต่อใดๆอย่างที่เป็นอยู่นี้ มันชวนใจหายและเจ็บปวดที่สุดก็ตาม พีชหวังว่าสักวัน แม้มันอาจจะช้าหน่อย แต่รอยแผลในใจนี้คงจะทุเลาเบาบางลงไปตามกาลเวลา ความห่างเหินจอมปลอมที่เธอสร้างเพื่อกันคนใกล้หัวใจให้ค่อยๆไกลออกไป มันคงดูใจร้ายกับอีกคนมาก เด็กน้อยคงเสียใจคร่ำครวญ แต่พีชรู้ว่ามันคงเป็นเหตุที่เหมาะสมกว่า การเสียใจเพราะผู้หญิงเลวคนหนึ่งหลอกให้รัก มันฟังดูเข้าท่ากว่า คนที่เคยรักใช้ผู้หญิงคนเดียวกับพี่ชายของตัวเอง เธอยอมมีบาดแผลร้ายน่าเกลียดเพียงคนเดียว เพื่อปกป้องให้หล่อน ไม่ต้องเสียความรู้สึกกับคนในครอบครัว หากเรื่องในอดีตถูกขุดคุ้ยขึ้นมา ความจริงบางอย่างก็ควรถูกฝังกลบ ไม่จำเป็นต้องรับรู้สำหรับอเล็กซ์ บางอย่างที่มีเธออยู่ในนั้น เป็นบางอย่างที่เธออยากลืมแต่กลับจำฝังใจ สิบสี่ปีที่หนีไป นานแค่ไหนสุดท้ายก็หนีไม่พ้น ภาพวันวานฝันร้ายมันฝังแน่นเหลือเกิน ผมรักคุณนะ ทำไมคุณถึงทิ้งผมพีช อีวาน นายต้องตั้งสตินะ เราเป็นเพื่อนกัน ฉันเคยบอกว่ารักนายแบบนั้นเหรอ ฉันไม่เคยเลยนะ ดวงตาชายหนุ่มวาวโรจน์เมื่อได้รับฟังสิ่งที่หญิงสาวบอก เขาก้าวรวดเดียวก็ถึงตัวร่างบางที่สั่นตระหนก มือหนากำแน่นที่ต้นแขนนุ่มจนเป็นรอยแดง อย่างคนควบคุมสติไม่ได้ ปล่อยฉันนะ อีวาน นายมันบ้าไปแล้วหรือไงอะ ไม่รักกันเหรอ ถ้าคุณไม่คบผม คุณก็คบคนอื่นไม่ได้ ผมจะจองล้างจองผลาญคุณ ผมไม่ได้ คนอื่นก็ต้องไม่ได้ ถ้าไม่เชื่อก็ลองดู นายมันเสียสติ ร่างบางได้จังหวะ สลัดดิ้นหลุดจากการหน่วงเหนี่ยวฉุดรั้ง จึงสะบัดมือเต็มแรงเข้าที่แก้มสาก ตบกูเหรอ คิดว่ากูไม่กล้าตบมึงใช่ไหม มือใหญ่ฟาดเสียงดังจนใบหน้าสวยต้องหันตามแรงตบ เลือดสีแดงสดไหลออกมาทางมุมปากบางทันที จำไว้ ชาตินี้มึงห้ามมีผัว มีกูได้แค่คนเดียวเท่านั้น มึงรู้จักคอมบาลอฟดี กูพูดได้ กูก็ทำได้ พีชถอนหายใจยาว สุดท้ายอิทธิพลคอมบาลอฟก็ทำให้ข้อเท็จจริงในอดีตกลับตาลปัตร เหตุการณ์ในวันวานยังจำได้ฝังใจ ทายาทหนุ่มกลายเป็นชายน่าสงสารที่ถูกล่อลวงโดยผู้หญิงชั่วช้าหลายใจ หลอกให้รักแล้วทิ้งไป ทั้งที่เป็นเธอต่างหากที่ต้องหนีการถูกคุกคามจากเขา ทั้งโทรมาข่มขู่ ส่งคนมาคอยแอบตาม มันเป็นช่วงชีวิตที่เธอหลอนประสาทมาก มากจนเธอต้องหนี เพื่อให้รู้สึกตัวเองได้รับรู้ถึงความปลอดภัย วิกฤตที่เกิดขึ้นแม้มันจะเลวร้าย แต่ก็เป็นโอกาสให้เธอได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศจนจบแพทย์ เรื่องก็ผ่านมานานมากแล้ว ไม่คิดว่าฝันร้ายที่นึกว่าจบไปแล้ว มันจะกลับมา และยังไม่จบสิ้นเสียที คำขู่ที่เธอได้รับทำให้ยังต้องรับบทเป็นผู้พ่ายแพ้ต่อไป ด้วยการยอมก้มหัวให้เหมือนเดิม
พีช ทำไมลูกยังทำงานหนักอยู่อีกล่ะ หนูควรชิลได้แล้วนะ พักผ่อนซะบ้าง
คุณพ่อเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ลูกพ่อใจลอยไปถึงไหนแล้วนะ เขาเป็นใคร พามาให้พ่อรู้จักบ้างสิ คนที่ทำให้ลูกใจลอยแบบเนี้ย
ยิ้มกว้างล้อเลียนของนายแพทย์พิทยา ทำให้คนเป็นลูกสาวต้องฝืนยิ้มตามเพื่อความสบายใจของท่าน ในใจอยากบอกบิดาเหลือเกินว่า งานที่กองอยู่น่ะแค่ prop เธอมีกระใจทำงานที่ไหนล่ะ วันๆเอาแต่คิดถึงฝรั่งน้อยทั้งวัน มีแล้วจะพามาเจอแน่ค่ะ แต่ตอนนี้คงต้องทุ่มให้กับโรงพยาบาลของเราก่อน จนกว่าเราจะมีสภาพคล่องนะคะ
ลูกพ่อ พ่อส่งเอกสารเวียนเพื่อทราบมาตั้งแต่ สี่ห้าวันก่อนหน้านี้แล้วนะ ลูกยังไม่ได้รู้หรือยังไง เป็นไปได้ยังไงว่าลูกยังไม่รู้เรื่องสภาพคล่องนะ นี่ไง เอกสารยังวางอยู่ตรงนี้อยู่เลย หนูอ่านแล้วหรือยังลูก
ใบหน้าสวยเหวอไปชั่วขณะ เมื่อกำลังถูกจับได้ว่าไม่ได้ทำงานจริง อ่ะ ไหนคะ อ๋อ เล่มนี้นี่เอง เฮ้ย ว่ากำลังจะอ่านวันนี้เลยค่ะ
<laughs> พีชลูก หนูโกหกไม่เก่งรู้ตัวไหม หนูมีอะไรในใจปรึกษาพ่อได้เสมอเลยนะ
มือใหญ่เอื้อมมาโยกศีรษะคนเป็นลูกสาวด้วยความเอ็นดู คุณพ่อ ขอบคุณนะคะ ว่าแต่ใครมาซื้อหุ้นของเราล่ะคะ
อเล็กซ์คอมบาลอฟ ซื้อไป เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด นั่นหมายความว่า สิทธิ์ในการบริหารและก็ความเป็นเจ้าของยังเป็นของพิชยสกุลอยู่ เป็นข่าวดีที่หนูพลาดไปได้ยังไงนะ พ่อยังงงอยู่เลยเนี่ย
คำตอบที่ได้ยินทำให้ริมฝีปากบางคลี่ยิ้มแบบไม่รู้ตัว เธอจะเข้าข้างตัวเองเกินไปไหมว่า คนของเธอนั้นยังแคร์กัน ยังมีใจให้กันอยู่ แม้จะถูกเธอทำร้ายจิตใจก็ตาม พีชยอมรับว่าแม้อีกคนจะอายุน้อยกว่า แต่หล่อน ก็ปกป้องเธอได้เสมอ ไม่ว่าเธอจะเจอเรื่องร้ายๆอะไร มันทำให้ใจมันอุ่นซ่าน สั่นไหว ความรู้สึกเดิมที่พยายามจะลืม ฝืนกดมันไว้ฝังลึกในใจ กำลังกลับมาอีกคำรบ รู้สึกดี รู้สึกถูกเป็นที่รัก ได้รับการเอาใจใส่ ดังราวกับเธอเป็นเหมือนเจ้าหญิง พยายามจะลืมแล้ว แต่ก็ลืมไม่ลง แถมอีกฝ่ายยังทำใจป๋า ช่วยซื้อหุ้นพยุงธุรกิจให้ แล้วเมื่อไหร่กันล่ะ ที่จะลืมฝรั่งน้อย ตัดหล่อนได้หมดจากใจสักที